เฮาก็ยังมีคำแนะนำทำต่อเนาะ เพราะเนี่ย มันจะได้บ่ต้องพึ่งพิง คือนอกเหนือจากก๋านมาซื้อบริการแล้วอะ เฮาก็ยังมีคำแนะนำหื้อเปิ้นเอาไป
แต่เน่ หลายรอบละ
ถ้าเป๋นคนไข้ตี้เปิ้นอยากจะเอาไปทำตี้บ้านเองเนาะ ก็มีเป๋นแพ็กเกจตี้ไปหื้อเปิ้นเนี่ยเจ้า ขมิ้นเจ้า แล้วก็มีใบพลับพลึงตวย เพราะว่าใบพลับพลึงจะลดอาการอักเสบเนาะ ดองไว้ในแอลกอฮอล์ 2 สัปดาห์หรือว่า 14 วันนะเจ้า แล้วก็กรองเอาน้ำมันมาผสมกับสมุนไพรรสเย็น เพื่อเป๋นก๋านลดก๋านอักเสบของข้อเข่าเจ้า
เลยได้หมดอย่างเงี้ยเจ้า
กลุ่มเป้าหมายของส่วนใหญ่
ไม่รู้อะ ถ้าทำแบบเนี้ย เฮาไปทำต่อตี้บ้านได้
ไม่แน่ว่า
มันอาจจะ
แต่หม้อ เป๋นหม้อ เป๋นหม้อหุงข้าวเอ๋เจ้า เปิ้นฮ้องว่า
หน้าหนาวมันนี่ช่วงปิดเทอมนี้
Here, I also don't know if it's eczema or not, but it gets really itchy.
Yeah, my foot. But just one foot.
ตะไคร้บ้าน มีตะไคร้บ้านกับตะไคร้หอม แต่ว่าถ้าแช่เท้าจะใช้เป็นตะไคร้บ้าน แต่ถ้าเป็น เจ้า
คุณจุรส
ก๋าย ซึ่งมันจะมีจุดต่างๆ ตี้เชื่อมกับอวัยวะได้ทุกส่วนนะเจ้า ก๋านตี้เฮาจะ
ผ่อนคลายเนาะ เส้นเอ็นปวดเลย เส้นเลือดเส้น
อนามัย หรือว่าใน รพ.สต. ของเราเนี่ยนะคะ จะมีการให้บริการแพทย์แผนไทย ซึ่งมีบริการแช่เท้าสมุนไพร นวดไทย ประคบสมุนไพร อบสมุนไพร แล้วก็ข้อเข่าสมุนไพรค่ะ สำหรับคนไข้หรือผู้ป่วยที่มีอาการปวดเมื่อยร่างกาย หรือว่าอยากจะผ่อนคลายร่างกาย สามารถมารับบริการได้ค่ะ แล้วก็รวมไปถึงการให้บริการในชุมชนนะคะ ที่ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงไม่สามารถเดินทางมารักษาที่อนามัยได้ เราก็มีบริการให้รักษาที่ตามบ้านของผู้ป่วยได้ค่ะ ซึ่งเราจะออกไปบริการให้ถึงที่บ้านค่ะ